ค่ะสวัสดีค่ะค่ะเด็กๆคะค่ะวันนี้ก็พบกันเช่นเคยนะคะวันนี้เราจะได้เรียนรู้ในเรื่องของสระเอค่ะเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมกันแล้วไปเรียนรู้กับคำแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะเรามารู้จักคำแรกกันเลยนะคะ คำแรกอ่านว่า ทอ เอ เท ทอ เอ เท ทอ เอ เท ค่ะคำนี้เด็กๆอ่านได้ไหมคะ เยี่ยมมากเลยค่ะอ่านว่าทอเอเท นะคะ เราไปเรียนรู้กับคำถัดไปกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะสำหรับคำถัดมานะคะ คำที่สองค่ะคำที่สองอ่านว่า กอ เอ เก รอ เอ เร เก เร กอ เอ เก รอ เอ เร เก เร กอ เอ เก รอ เอ เร เก เร ค่ะคำนี้นะคะเด็กๆสามารถอ่านได้ทุกคนไหมคะ คำนี้อ่านว่า เก เร อ่านได้ทุกคนเลยใช่ไหมคะ ต่อไปเราไปฝึกอ่านคำกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะต่อมาเราจะมาฝึกอ่านคำกันนะคะ กอ เอ เก จอ เอ เจ อ เอ เอ ทอ เอ เท ยอ เอ เย วอ เอ เว ขอ เอ เข ฉอ เอ เฉ หอ เอ เห กอเอเก จอเอเจ อเอเอ ทอเอเท ยอเอเย วอเอเว ขอเอเข ฉอเอเฉ หอเอเห เด็กๆอย่าลืมฝึกอ่านคำกันนะคะ ต่อไปเราจะไปเล่นเกมตอบคำถามมหาสนุกกันดีกว่าค่ะ ค่ะ เราจะมีเกมตอบคำถามมหาสนุกให้เด็กๆได้เล่นกันนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว ไปเริ่มเล่นเกมด้วยกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะในเกมนะคะจะมีคำอยู่สองคำค่ะ คำไหนเอ่ย คำไหนที่ผสมด้วยสระเอ คำไหนคะ เด็กๆเลือกได้หรือยังคะ คะเด็กๆคะคำไหนเอ่ยที่ผสมด้วยสระเอ เอ๊ะคิดได้หรือยังคะ คำไหนเอ่ย คำไหนดี คำไหนคะ คำไหนที่ผสมด้วยสระเอ คะเด็กๆคะ คำไหนเอ่ยที่ผสมด้วยสระเอ เอ๊ะคิดได้หรือยังคะ คำไหนเอ่ย คำไหนดี คำไหนคะ คำไหนที่ผสมด้วยสระเอ ค่ะสำหรับชั่วโมงนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเด็กๆคะแล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ